ข้าราชการท่านใดในโลกหล้า สมัญญายิ่งใหญ่ไม่สาบสูญ ความซื่อสัตย์ล้ำเลิศคนเทิดทูน แสนอาดูรท่านมาร้างลาไกล เป็นมากกว่าน้องพี่ที่รู้จัก คำว่ารักอักษราค่ายิ่งใหญ่ เมื่อท้องฟ้าสีทองผ่องอำไพ คุณความดีที่สร้างไว้ไม่ลืมเลือน วันวานที่ภาคเพียรสู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ นายทวีศักดิ์พึ่งบัว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านมหาเจริญ วิทยาฐานะเชี่ยวชาญ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ภูมิลำเนา อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา คู่สมรส นางอัชราพึ่งบัว ครูชำนาญการพิเศษ ข้าราชการบำนาญ มีบุตรและธิดา จำนวนสองคน ประวัติการศึกษา จบมศห้า จากโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย โปรแกรมวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ จบประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูง จากวิทยาลัยครูนครปฐม ระดับปริญญาตรี สาขาวิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ วิทยาเขตพละศึกษาปทุมวัน ระดับปริญญาโท สาขาบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัย ราชภัฏวไลยอลงกรณ์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ ประวัติการรับราชการ ได้รับการบรรจุเข้ารับราชการครั้งแรก เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ โรงเรียนบ้านท่าตะสี จังหวัดปราจีนบุรี ได้รับการบรรจุเข้ารับราชการ ตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการครั้งแรก เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โรงเรียนชุมชนบ้านแซอ จังหวัดสระแก้ว ได้รับบรรจุเข้ารับราชการ ตำแหน่งผู้อำนวยการครั้งแรก เมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โรงเรียนบ้านคลองทราย จังหวัดสระแก้ว ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการวิทยาฐานะเชี่ยวชาญ โรงเรียนบ้านมหาเจริญ จังหวัดสระแก้ว รวมอายุราชการ สามสิบสาม ปี สาม วัน ผลงานและความภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประเภทดีเด่น ระดับเพชร จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับรางวัลยอดเยี่ยม ระดับภูมิภาค การคัดเลือกสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และสถานศึกษา เพื่อรับรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลครูมืออาชีพ สายผู้บริหารสถานศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสระแก้ว เป็นสถานศึกษายอดเยี่ยม โรงเรียนขยายโอกาส ทางการศึกษาด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อการเรียนการสอน ผลงานดีเด่นประสบความสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพท ได้รับรางวัลนวัตกรรมวิธีปฏิบัติที่ดี โครงการ Innovation for Thai Education นวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษาระดับดีมาก มีผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้านพัฒนาการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแบบอย่างที่ดีของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตามโครงการค้นหาคนดี ตามรอยเท้าพ่อ รัชกาลที่ เก้า ปีที่สาม เครื่องราชอิสริยาภรณ์ ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก
ความรู้สึกในการทำงานนะครับ เราได้อยู่กับอาจารย์ใหญ่ ได้อยู่กับเพื่อนร่วมงาน ก็จากสิ่งที่เราไม่เคยรู้เรื่องไม่เป็น เราก็เป็นให้ความรู้ทั้ง ทั้งบูทั้งบุญ แล้วงานชุมชน ทั้งบ่นบ้างอะไรทั้ง ดุบ้างอะไรต่างๆนะครับ จนทำให้ทำงานทำงานได้ทำงานเป็น และที่สำคัญก็คือเพื่อนร่วมงานนะครับ ก็คือครูสมัยก่อนเนี่ยนะครับ ก็จะ สอนหนังสือดี นะครับ การพูดคุยกันในเวลาสอนนี่จะไม่ค่อยสอนแล้วก็ให้คำแนะนำดีๆนะครับ รุ่นพี่สำหรับผมในการดำเนินชีวิตในการทำงาน รับราชการก็คือ เวลาผู้บังคับบัญชาใช้หรือนายใช้ในผมเองจะทำโดยทันทีทำอย่างถูกต้องและไม่มีเงื่อนไขใดครับ
ผม ขอ อำนวยอวยพรให้ท่านผอ.มีความสุขมีความเจริญ
ก็อยากจะขอให้ท่านผอมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ มีความสุขมากๆนะคะก็
ค่ะ และให้ผอนะคะ ขอให้มีความสุขวัยเกษียณค่ะ
นายจรินทร์ถาวรศิลป์ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลวังน้ำเย็นมิตรภาพที่ หนึ่งเจ็ดเก้า เกิดเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ภูมิลำเนา อยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรี คู่สมรส นางประนอมถาวรศิลป์ อดีตข้าราชการครู โรงเรียนอนุบาลวังน้ำเย็นมิตรภาพที่ หนึ่งเจ็ดเก้า ประวัติการศึกษา จบระดับชั้นประถมศึกษา จากโรงเรียนวัดเนินดินแดง อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรี ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนดาราสมุทร อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา จังหวัดชลบุรี ระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช จังหวัดนนทบุรี ระดับปริญญาโท จากมหาวิทยาลัยบูรพา จังหวัดชลบุรี และระดับปริญญาเอก จากมหาวิทยาลัยปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี ประวัติการรับราชการ ได้รับการบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการครู ครั้งแรก เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ระดับสาม โรงเรียนชุมชนบ้านวังน้ำเย็นมิตรภาพที่ หนึ่งเจ็ดเก้า อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้รับการบรรจุแต่งตั้งเป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังบูรพา อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้รับการบรรจุแต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองระกำ อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังปืน อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองแก อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังวน อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนวัดคลองตาสูตรสามัคคี อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ หกสิบห้า ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการ โรงเรียนอนุบาลวังน้ำเย็นมิตรภาพที่ หนึ่งเจ็ดเก้า อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว ผลงานและความภาคภูมิใจ ได้เป็นคณะทำงาน จัดทำแนวทางการบริหารงานบุคคล โรงเรียนคุณภาพ สพฐ และได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ ครูดีไม่มีอบายมุข รุ่นที่เจ็ด เครื่องราชอิสริยาภรณ์สูงสุด เครื่องราชอิสริยาภรณ์ ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก
การได้กลับมาที่โรงเรียนเก่ามันก็ทำให้หวนถึงความรู้สึกเก่าๆที่เคยมีความผูกพันของโรงเรียนตรงนี้ตลอดอายุรับราชการมานะครับ ก็พยายามตั้งใจที่จะพัฒนาการศึกษา โรงเรียนมิตรภาพเป็นโรงเรียนแรกที่ได้บรรจุมา ก็ถือว่าเป็นความใฝ่ฝันอย่างหนึ่งนะครับ ที่เราได้เติบโตตรงนี้แล้วเราจะเกษียณอายุราชการที่ตำแหน่งที่อยู่ตรงนี้นะครับ และหวังว่าพวกเราทุกคนนะครับ จะดำเนินชีวิตราชการไปจนถึงฝั่งฝันของวันเกษียณอายุราชการเช่นเดียวกับผมครับ ขอบคุณมาก
หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวาระเกษียณอายุราชการ ขอให้ท่านมีความสุข ความเจริญ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุยืนยาวตลอดไปค่ะ
ก็ขอให้ท่านมีความสุข ในอาชีพเกษียณอายุราชการ และก็ขอให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจนนะครับ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ
ครับสำหรับท่านผู้อำนวยการจรินทร์ถาวรศิลป์นะครับท่านเป็นผู้อำนวยการที่น่ารักครับ เคียงข้างคณะครูทำงานตลอดเวลา